สวัสดีสบายดีทุกคนมื้อนี้มากินข้าวปลาเส้นเก่าเส้นเคยเนาะมื้อนี้มากินข้าวปลาอยู่น้ำน้ำเนินเนาะห้วยเนินมื้อนี้มากับบ่าวจันไสกับบ่าวกำแต่เพิ่นก็ยังไปยิงปลาอยู่เนาะดำปลาอยู่นี่เนาะอันนี้ก็จะเป็นแจ่วที่เราจะหมักปลาเนาะเราก็จะเอาปลาลงไปเลยแล้วก็จะเอาไปปิ้งเนาะนี่เนาะเราก็จะคลุกคลุกคลุกเข้าจังซี่เลยผสมแบบนี้เลยเนาะมันจึงได้แบบอืมรสชาติแบบดีเลยเนาะปลาจากธรรมชาติเนาะส่วนเราก็บ่าวมิดปิ้งปลาท่าเนาะมื้อนี้หมานเลยมื้อนี้หมานหมานมื้อนี้นะอืมปลาสายน้ำเนินกินข้าวปลาคือเก่ามื้อนี้มากับบ่าวมิดเป็นคนปิ้งปลานี่มื้อนี้ได้ปลาลาดนำมื้อนี้ปลาลาด
ปลาสับปะรด
ผมเป็นปลาสับปะรด <laughs> มามื้อนี้อยากมืดเลยเนาะทีแรกคิดว่าสิบ่ได้ปลานี่ปลาในอันนี้เพิ่นก็ยังขึ้นไปยิงอยู่เทิงเนาะเหลือแต่เราสองคนปิ้งปลาท่าเนาะสายน้ำนี่เลยเนาะน้ำไหลเลยนี่เบากำกับเบาจันไซมาแล้วปลา
ตามเตาไฟและคักเลยเนาะ
ได้เต็มคล่องเลยปลาขาวเนาะ
เห็นไหม แป๊บเดียวนึง
แซ่บๆอืม
บ่สนใจเขาจะทายเขาทายกินอย่างเดียว
<laughs> ยังก็ปลาลาดเนาะไผยิงได้เนี่ย
ประหลาดประหลาดกำกำ
กำยิงได้พุ่นนะ
เสียกำยิงประหลาดไง
คุณ
เป็นไส้ก็ได้ประหลาดน้อย
มึง
นะ
จะใส่ได้ปลาลาดน้อย
ดับบันไดใหญ่
อืม
ปลาในใหญ่
อืม
ยังเหลืออยู่อันเตาไฟอีกเนาะพุ่นเนาะมื้อนี้แบบหมานเนาะมื้อนี้
พอกินพอกินนะ
พออยู่พอกินอยู่ที่แรกเกี่ยมมาพุ่นย่านบ่มีว่าซะเด้เกี่ยมฮอดลูกชิ้น
ลูกสิ้นวะ บอกเดวิดยังลูกสิ้นมา
อืม
ประมอง
ได้หลายปิ้งอยู่
ยังอยู่เขาตาย <laughs> ลูกสิ้น
<laughs>
มือยังกิน
เอาเมื่อกี้
นี่ยังไปผ่านที่ยวกอันนี้
เออพาเก็บ
ดังไฟไว้ยังรุ่นอยู่เนาะ
กระปู
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
โอ้ยย่างไปแป๊บเดียวหนึ่งนะ
อืม
อืม
อันนี้
มันแห้งเนาะป่ายามนี่ มันบ่มันนี่เบิ่งจาก บ่าวมิดนะพุ่น อืม
เรามีกินทั้งขี้
บ่าวมิดกินฮอดขี้ปลา เพราะปลาทำปลาธรรมชาติเนาะเลยกินได้
ธรรมชาติแต่ใต้บ้านคนสี
<laughs>
ปลาน้ำไหล
กองบานพลสี่ เดี๋ยวกินข้าวก่อนเนาะ
เรามี
ยานบ่ทันบ่าวจันไซ
เออบ่กินก็บ่เป็นหยัง
นี่
ลงมามิด
เว้าเว้าลิ้นซื่อๆนะว่าบ่ ยานบ่ทันบ่าวจันไซบ่าวจันไซ
หยิบให้เลยวะ
หยิบให้แล้วนี่ คุณยังบ่กระหลาย มันบ่มีแนวตั้งกล้องเนาะ
ไม่ลุก
เนาะไปป่า
มึนๆแม่นบ่
แม่ม
ขาดบ่ได้
ลงเมื่อ
น้ำใสๆเนาะ กินแก้คาว
มันปลาแค่อัน ของ ซาเด้
อืมกินอย่างอร่อยอร่อยเลย
เจ้ายังใหม่แล้วตัว
อืม
งูหมูแบบนี้
มามา แซ่บสูดพี่น้อง
ไม่ทำ เอาออก ตอนนั้นบริพิษจะเพื่อนะ ใช้ไฟกระมวลนะ ตาม
ปิดแล้ว
ลอง ช่องโต
กินอยู่เฮือนก็บ่แซ่บเพิ่นว่า กินอยู่อั่นข้างน้ำนี่ แซ่บอำลำ อืม เต็มจาน ดวดเต็มคาราเบล
เป็นคาราเมลอีกเลย
สีมือบ่าวมิดเนาะ ปิ้ง
กูไปหาเลยไหม
หาเนาะเพิ่นไปหาเพิ่นยิงเอา
หา หาประกำกับจันใส่ผ้ามา
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะทุกคนเป็นยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้เด้อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สบายดีสวัสดี บ๊ายบาย